ไปไหนมึงจะไปไหน น่าสงสารป่ะ โหนี่บิดโหมดนะเว้ย มึงก็ skill ไปดิ ฮะ อะไร <laughs> ไอ้เหี้ย ก็เกิดเลยแล้วก็ซื้อของเลย ก็ซื้อของนี่มันแนะนำอะไรมันก็ออกอันนั้นน่ะ <laughs> ยุ่ง <laughs> ไม่โดนได้ไงวะไม่โดนไอ้สัตว์ ไม่ได้ไม่ได้ อะไรหมายถึงอะไรคนละสาย โอ้ย มึงได้รองเท้าไอ้เนี่ยกูได้รองเท้าแล้วเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ย อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนป้อมเอ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs> กูกลับแล้ว พี่อาร์ม เกมเคมโคตรสนุกเลยอ่ะ ฮะออกมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ900มึงไล่รองเท้ายังเนี่ย เออ ต่อไปออกของเตียอะไรมี damage มึงออกแล้วนั่นน่ะ อ่ะจะสู้กูเหรอ ฮะ <laughs> เราก็เล่นมิดวอลไง กูให้ฟาร์มเลยอ่ะกูให้ฟาร์มเลยกูไม่ให้กูให้ฟาร์มเลย กูให้ฟาร์มเลยเฮียกูให้ฟาร์มเลยอ่ะ เออเออกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกูให้ฟาร์มเลย กูให้ฟาร์มเลยเว้ยกูให้ฟาร์มเว้ย เออกูให้ฟาร์มเลยเนี่ยกูให้ฟาร์มเลยเนี่ย กูให้ป้อมแตกป้อมหนึ่งด้วยอ่ะ ใช่เฮ้ย skill สี่มึงกดได้อะ ก็กูยังให้ฟาร์มไงฟาร์มมาฟาร์มเลยฟาร์มฟาร์มฟาร์ม มึงก็ skill ไปเรื่อยๆเลยดิบินโหมด ไม่ต้องกลัว slow skill กู เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ให้อีกป้อมเว้ย เฮ้ยระวังโดนป้อมตายนะเพื่อน <coughs> ก็ กูต่อให้มึงฆ่าตัวหนึ่งแล้วเฮียเร็วๆเดี๋ยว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  เฮ้ยแน่ใจนะอยู่ในป้อมไอ้เฮียกูไม่เกี่ยวนะถ้ามึงตายในป้อมอ่ะ เอามึงทำตัวเองเองนะ ไอ้เฮีย อะไรวะกูอุตส่าห์จะยอมให้ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยไอ้เฮีย โอ้กูต่อให้แล้วเนี่ยโอ้กูต่อให้แล้วเนี่ยมึงไม่เอาอ่ะ กูต่อให้แล้วเนี่ย โอ้กูต่อให้แล้วนะเนี่ยกูต่อให้แล้วเนี่ยยางเอะ เอาโซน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 นี่สัตว์โซนดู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  โซนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมึงยังมีรองเท้าแดงอยู่เอ้ยเฮ้ยตายตายเอ้ย แชมป์ มึงออกทำไมมึงยังได้รองเท้าเดียว อย่างนั้นอยู่เลยวะ เอ้าทำไมอ่ะมึงจะออกรองเท้าเหี้ยอะไรเนี่ย มึงก็ไม่ออกของวะ มึงมีเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน โอ้ยเหี้ย รอบหน้าเหรอรอบหน้ารอบหน้าเจ็บเจ็บ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่โซนเว้ยไอ้นี่โซนเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันโซนเว้ย <coughs> โซนเหรอไอ้สัตว์โซนเหรอโซนเหรอ ฮะทำไรบ้านกู ฮะมึงจะคอนเนาะเฮ้ย ตี double damage ทิ้งเลยง่ายดี เอาไอ้เอามึงเอาอีกแล้วเอา เฮ้ยมึงจะรีบเอ็นไปไหนมึงจะรีบเอ็นไปไหนมึงจะรีบเหรอมึงรีบไปไหน มึงรีบไปไหนมึงรีบไปไหนมึงรีบไปไหน เออ โอ้14กับ17มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เออ แต่กูก็ยังไม่ได้ใช้เว้ย ฮะ เดี๋ยวมึงก็รู้ เป้ง <laughs> ฉีดแม่งเลย ขีดพวกนั้นเหรอฮะมึงจะเอาอะไรกันแน่ฮะ อ้าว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 ไอ้นี่โซนตีบ้านกูอันนี้โซนตีบ้านกูไอ้สัส อะไรหายไปไหนเพื่อนหายไปไหนเนี่ย อะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายโอ้ อะไร ฮะอ้าวอ้าวพูดแบบนี้จะมีปัญหาเหรอ ได้ตังค์ไง ได้ตังค์ไง คือบอสไม่ใช่บอสดิคืออะไรวะ พูดไม่ถูกไป ฮะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮียอ้าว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  อ้าวเฮีย อ่าอ่าอ่า โอ้ยเฮีย อ่ากลัวจริงแล้วนะ ไอ้เฮียเดี๋ยวบ้านกูแตกก่อนชิบหาย ไอ้เฮียชิบหาย โอ้ย ควายเอ้ยไม่ได้มันฝอยมากเลย เอ้ยเฮีย